โดนไปสองแก้วเข้าที่เลย <laughs> ยังไงฝากพี่รถเช็คด่านผมด้วยนะฮะ
She's out to get me, but I just can't see. She's out to get me, but I just can't see.
สากลร่วมสมัยกันในช่วงแรกๆนะครับ
I just can't see. She's out to get me. She's out, she's out, she's out, she's out. She's amazing. Got me crazy. She is blazing. She's an evil girl.
วันนี้พี่รอบดอกเสียสละทุกอย่างเลยวันนี้ เปิดเบสก็ไม่ได้ไฟดีเจตก <laughs> ขอเสียงกากับไฟไปแล้วกัน เย้